ก่อนอื่นนั้นต้องขออธิบายก่อนเลยว่าคำว่าควน ควนในที่นี้นั้น มันจะแปลว่าภูเขาหรือว่าเนินลูกเล็กๆที่อาจจะเป็นดินลูกรัง ซึ่งทางภาษาใต้นั้นก็จะมีเนินเขาแบบนี้อยู่เยอะมากก็เลยใช้คำว่าควน เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ช่วงนั้นผมกลายเป็นคนที่ตกงาน ก็ได้หอบสังขารและเงินเก็บกลับมาอยู่ที่บ้านญาติที่พัทลุง ก็มีเงินเก็บพอสมควร ระหว่างที่รองานใหม่เรียกตัวผมก็ว่างเต็มที่ เลยใช้เงินที่มีอยู่สนองตัณหาของตนเอง แต่ไม่ได้เอาไปเที่ยวเล่นตามร้านคาราโอเกะอะไรหรอก ถึงน้องนางแต่ละคนนั้นยั่วใจผมก็ตามที ตอนนั้นผมเองก็อยากที่จะสร้างทรัพย์สินติดตัวเอาไว้บ้าง ก็เลยไปซื้อมอเตอร์ไซค์มือหนึ่งมาหนึ่งคัน ก็คือเป็นรถเวฟยอดฮิตนี่แหละ พอได้รถมา ผมก็เติมน้ำมันออกเที่ยว เพราะว่าดักดานกับการทำงานมานานปี ก็อยากจะเห็นโน่นเห็นนี่เห็นนั่นบ้าง ขับรถวนเที่ยวในจังหวัดพัทลุง ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงนั้น ผมมั่นใจว่าผมไปมาทุกที่แล้ว ก็คือขับรถคู่ใจไปดูให้เห็นกับตานั่นแหละ ผมออกเที่ยวทุกวัน น้ำมันอย่างน้อยวันละสองถัง ที่บ้านก็ไม่ได้ว่าอะไรผม เพราะว่าผมนั้นก็ไม่ใช่เด็กแล้ว ใช้ความเร็วก็อยู่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ คนเรานั้นมีความต้องการที่ไม่เคยพอ พอเที่ยวจังหวัดตัวเองจนทั่วแล้ว ผมก็ได้ขับข้ามเขต ขับข้ามเขาพับผ้า ข้ามไปเที่ยวยังฝั่งของจังหวัดตรัง หาดปากเมง หาดหยงลิ้น วังวิเศษ น้ำตกร้อยชั้นพันวัง เลาะเรื่อยทุกน้ำตกที่ถนนไปถึง ไปสุดใต้ของจังหวัดตรัง แหลมหยงสตาที่ท่าข้ามอำเภอปะเหลียน ผมก็ขับรถวนๆเที่ยวๆอยู่ที่สองจังหวัดนี้แหละ ก็คือจังหวัดพัทลุงและก็จังหวัดตรัง จนผมนั้นได้รู้จักกับคนคอเดียวกันโดยบังเอิญที่น้ำตกสายลุง ในจังหวัดตรัง เขานั้นเป็นคนพัทลุงเหมือนกับผมเลย ผมขอเรียกนามสมมุติของเขาว่าสิน ครั้งแรกที่ผมเจอสิน ผมขับรถตามสินตั้งแต่ทางเข้าน้ำตกสายรุ้ง ผมเห็นป้ายรถพัทลุงเหมือนกัน แต่สินนั้นขับรถซูซูกิ เหมือนสินจะรู้ว่าผมนั้นขับตาม ก็เหมือนว่าเขานั้นจะลองเชิงผม ด้วยการผ่อนความเร็ว เร่งความเร็วหนี ผมก็สบายๆเพราะรถของผมนั้นใหม่กว่า ขับรถไปจอดที่จุดจอดรถในน้ำตก พอผมตามไปจอดเขาก็ถามขึ้นมาเป็นภาษาใต้ หน้าตาก็เอาเรื่อง มีอะไรหรือเปล่าครับมาขับตามผมอยู่ได้ เปล่าครับผมเห็นว่าป้ายรถพัทลุงเหมือนกันก็เลยขับตามมาคนพัทลุงเหรอครับ ใช่ผมนั้นคนพัทลุง ทำไมมาไกลจังผมก็พัทลุงเหมือนกันนะ ผมชอบขับรถเที่ยวเฉยๆอ๋อก็เหมือนกับผมนั่นแหละ เราขับไปด้วยกันไหม มีอะไรก็ได้ช่วยเหลือกัน นั่นคือจุดเริ่มต้นของการรู้จักกันและก็ขับรถเที่ยวคู่กันไป ผมเริ่มสนิทสนมคุ้นเคยกับศิลป์ จนรู้นิสัยของศิลป์หลายๆอย่าง ศิลป์นั้นเป็นคนนิสัยห่ามๆกึ่งเพี้ยนเพี้ยนไม่ค่อยกลัวอะไรแม้กระทั่งผี ศาลพ่อปู่บนเขาพับผ้า ที่คนขับรถข้ามไปมาจะต้องบีบแตรแสดงความเคารพแต่ศิลป์นั้นไม่เคยทำ ซึ่งผิดกับผมที่ทำอยู่ตลอดเพื่อความสบายใจ และค่อนข้างเชื่อพอสมควร และที่สำคัญศิลป์นั้นก็จะเป็นคนที่ปากดีเสมอ เวลาเห็นผมทำความเคารพศาลข้างทาง เช่น ศาลเกะกะไร้สาระไปไหว้ทำไม ไม่ใช่มีอะไรก็ศาลไม้เปล่าๆนั่นแหละ และหลายครั้งที่ศิลป์ทำคือชอบปากดี บางทีพอถนนโล่งๆไม่มีใครพอเจอศาลข้างทางศิลป์ก็จะชูนิ้วกลางให้กับศาล นอกจากนี้ศิลป์ยังเคยโชว์อภินิหารจอดรถข้างทางลงไปเยี่ยวรถใส่ศาลพระภูมิหักๆที่คนนั้นเอามาทิ้งไว้ข้างทางมาแล้วด้วย ผมเองก็ได้แต่แอบหวั่นๆกลัวๆเพราะเคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมกับศิลป์ขับรถไปเที่ยวด้วยกันมาด้วยความที่บ้านของผมจะถึงก่อน ศิลป์เลยแวะมาส่งผมก่อน วันนั้นก็ค่ำแล้ว พอศิลป์มาส่งถึงหน้าบ้านผมก็ได้ขับรถออกไปเลยพอผมเดินเข้าบ้านศิลป์นั้นเคยมาบ้านของผมบ่อยจนคนที่บ้านนั้นรู้จักชื่อ น้องสาวของผมก็ถามว่าพี่ นั่นใครนั่งซ้อนท้ายมากับพี่ศิลป์ทำไมน้องไม่เคยเห็นหน้า ไม่มีนะพี่ไปไหนมาไหนกับศิลป์อยู่แค่สองคนตลอดจะมีใครมาด้วยบ้าหรือเปล่า น้องเห็นจริงๆนะ เฮ้ยตาฝาดแล้วมึงไปหาอะไรทำไป ปากผมนั้นบอกว่าไม่มีอะไรแต่ใจของผมเอาแล้วไง ที่ไอ้ศิลป์ไปทำไว้ไม่รู้ว่าตรงไหนแหละ ผมเชื่อว่าน้องนั้นตาไม่ได้ฝาดหรอก น้องผมไม่ได้เป็นคนที่มีเซนส์แต่ถ้าลองได้เห็นแบบนี้แปลว่าคงจะมีอะไรสักอย่าง ตามมันเข้าแล้ว ผมไม่ได้เอาเรื่องที่น้องสาวของผมนั้นเห็นคนนั่งซ้อนท้ายไอ้สินในคืนนั้นไปบอกมัน กลัวว่ามันนั้นจะไม่สบายใจ หลังจากนั้นก็ยังเที่ยวกันต่อ จนมีอยู่วันหนึ่งเราได้ไปเที่ยวไปจนถึงอำเภอที่อยู่ใต้สุดของจังหวัดตรัง ก็คืออำเภอปะเหลียนอีกครั้ง ตอนนั้นก็เวลาสักประมาณบ่ายสามโมงไปยืนดูทะเลที่ท่าเรือปลายแหลมหยงสตา มองไปอีกฝั่งก็จะเห็นเป็นจังหวัดสตูล ผมก็เปรยๆกับมันว่าชีวิตผมยังไม่เคยไปสตูลสักครั้งเลย ผมก็ถามไอ้สินว่า เคยไปหรือยัง มันบอกว่าเคยขับรถเข้าไปครั้งหนึ่งแต่ก็แค่ข้ามไปนิดเดียวแล้วก็กลับ มันก็ว่าลองไปกันไหม ขับตามป้าย หาทางไปแยกรัฐภูมิ เราขับรถมาทางทุ่งยาวเข้าเขตอำเภอทุ่งหวา ของจังหวัดสตูลบอกได้เลยว่าทิวทัศน์สองข้างทางของจังหวัดสตูลนั้นใครที่ชอบวิวป่าและก็ภูเขา รูปร่างนั้นแปลกๆน่าจะลองไป เราผ่านด่านตรวจของทหารผ่านทางลงเขาที่น่าหวาดเสียวเป็นการขับรถที่รู้สึกมีความสุขกับบรรยากาศอย่างมาก เพราะตอนนั้นตะวันเริ่มที่จะตกไปเรื่อยๆ ด้วยความที่เราเดินทางกันแบบตามมีตามเกิด ไร้เทคโนโลยีนำทางใดๆ ก็ไปตามป้ายจริงๆเรารู้แค่ว่าเราต้องพยายามไปทางเรียบเทือกเขาบรรทัด เพื่อที่จะได้ไปเจอกับทางที่จะไปสงขลา ตอนสว่างๆก็สบายใจ แต่พอมีความมืดเข้ามาปกคลุม เราก็รู้สึกว่า ทางที่เรามามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีรถวิ่งมาเลย แถมเป็นทางเหมือนจะทำเสร็จใหม่ๆด้วย ตัดผ่านป่ายางและก็ปาล์มส่วนขึ้นขึ้นลงลงไปตามเนินเขา เราอาศัยไฟของรถส่องสว่างดูป้าย แล้วก็ขับรถตามป้ายไปเรื่อยๆจากอำเภอหนึ่งสู่อำเภอหนึ่ง หลายหนเราต้องจอดรถเพื่อที่จะปรึกษากันว่าจะไปทางไหนดี ทางมันก็แสนจะมืดมิดโชคดีที่ไม่มีฝนตกลงมา จนเราขับเข้าเขตของอำเภอควนกาหลง เราตัดสินใจจะไปตามป้าย ผมให้ไอ้สินนั้นขับนำผมขับตาม เราผ่านศาลเพียงตาศาลหนึ่ง ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กเป็นศาลไม้ทรงไทย มีพวงมาลัยห้อยอยู่ที่ข้างทาง ผมเรียกไอ้สินจอดเพื่อที่จะยกมือไหว้ศาลขอผ่านทาง เพราะว่ามันเป็นการเดินทางในตอนกลางคืนแล้วก็มันเปลี่ยวยิ่งนัก ไอ้สินมันก็ไม่ได้ทำ เป็นผมที่ทำอยู่คนเดียว เราขับกันอยู่บนถนนลาดยาง ที่เหมือนจะทำขึ้นมาใหม่อยู่นาน ทางเปลี่ยวมากๆเราเห็นป้ายบอกทางว่าอำเภอควนกาหลงอีกกี่กิโลเมตรอยู่เรื่อยๆ เป็นทางสองเลนวิ่งไปแล้วก็สวนกลับเล็กๆตัดเข้าไปในป่ายาง บางตอนเหมือนจะมีป่าปาล์มด้วย เราพากันขับรถตามกันขึ้นขึ้นลงลงเนินเขาแบบนั้นอยู่สักพัก เราก็ได้ผ่านเขตหมู่บ้าน ลักษณะก็จะเป็นสี่แยก มีร้านขายของชำเปิดอยู่ มีชาวบ้านนั่งกันอยู่ สองถึงสาม คน ผมก็ไม่ได้สนใจ ขับตามไอ้สินไปเรื่อยๆ เพราะว่ายิ่งนานก็ยิ่งดึก ตอนนั้นก็สักประมาณสามทุ่มเห็นจะได้ เพราะว่าบรรยากาศที่อยู่ท่ามกลางป่าเขา ความรู้สึกมันเลยเหมือนกับว่ามันดึกมากแล้ว ผมขับตามไอ้สินไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่า มันควรที่จะเจอทางทะลุได้แล้ว แต่ผมก็ต้องตกใจ เพราะผมจำได้ว่าผมขับผ่านป้ายทางบอกทางนี้ไปแล้ว ผมบีบแตรเรียกไอ้สินพอมันหยุด ผมก็บอกว่าเฮ้ย มึงพากูหลงแล้วทำไมมันวนกลับมาที่เดิมวะ ไอ้สินมันก็บอกว่ามันคงเลี้ยวผิดไปขอลองอีกที ขอลองอีกทีของมันก็คือการพาผมขับวนกลับที่เดิมอยู่หลายครั้ง ทางก็เปลี่ยว แล้วยังจะพาผมมาขับรถวนเที่ยวอีก คราวนี้ผมก็เลยตัดสินใจ หากผ่านตรงสี่แยกที่มีร้านค้าจอดถามเขาดีกว่า ว่าควรที่จะไปทางไหน คราวนี้ก็ยิ่งแย่เพราะขับเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอสี่แยกที่จะมีร้านค้าเลย แถมน้ำมันมันก็ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆอากาศมันก็มืด อากาศมันก็มืดทางก็เปลี่ยว รถสักคันเดียวก็ไม่มีผ่านมาเลย ผมนึกถึงศาลที่ไอ้สินนั้นไม่ยอมไหว้ ขึ้นมาได้ เลยขอร้องกับมันว่ากูขอสักครั้งยกมือไหว้แล้วนึกถึงศาลเพียงตาศาลนั้น ขอผ่านทางเขาสักครั้งเถอะ พอหมดหนทางไอ้สินก็เลยต้องทำตามที่ผมนั้นร้องขอ คราวนี้ผมขอเป็นคนขับนำทางเอง แล้วเราก็มาเจอสี่แยกที่มีร้านขายของชำ ผมจอดรถซื้อขนมและก็น้ำกิน โชคดีมีน้ำมันเบนซินใส่ขวดแบ่งขายด้วยก็เลยได้เติมกันจนเต็มถัง ลุงเจ้าของร้านก็ถามขึ้นมาว่า มาแต่ไหนกันละหลานบ่าว มาจากพัทลุงครับขับรถเที่ยวแล้วก็หลงทาง เออก็ว่าทำไมลุงเห็นขับรถผ่านร้านไปตั้งหลายรอบนึกว่าทำอะไรกัน แล้วอีกคนไปไหนล่ะ ผมก็หันไปมองหน้าไอ้ศิลป์แล้วก็ถามลุงเจ้าของร้าน อีกคนคือหมายถึงเพื่อนผมคนนี้เหรอครับไม่ใช่ไม่ใช่ ตะกี้ลุงเห็นมีคนนั่งซ้อนท้ายหลานบ่าวนี้มาด้วย แล้วแกก็ชี้ไปที่ไอ้ศิลป์ เห็นซ้อนมาทุกรอบเลยสงสัยว่าหายไปไหนหนึ่งคน ไอ้ศิลป์ถึงกับทำหน้าแยงๆอึกอักอึกอักมองหน้าผม ผมเลยตะโกนลุงผมก็เลยโกหกลุงร้านของชำไปว่ามีคนขอติดรถมาพอดีเจอญาติเขาก็เลยไปกับญาติแล้วครับ ลุงแกก็อ๋ออ๋ออย่างนั้นเหรอ พอถามทางไป พอถามทางว่าไปสงขลานั้นไปทางไหน ลุงแกก็อธิบายมาเสร็จ งวดนี้ผมก็เลยขับนำทางมาแทน ไอ้สินเออแดกไปเลย มันนิ่งสนิท ผมก็ได้พามันขับขึ้นเขาลงเขา ฝ่าทางเปลี่ยวอยู่นาน แต่คราวนี้รู้สึกว่าจะไม่ผิดทางไม่หลงแล้วเพราะเริ่มเจอรถคันอื่นนั้นวิ่งมากขึ้น แล้วผมก็ขับรถไปบรรจบกับเส้นทางสายหลัก ที่ตรงมาจากจังหวัดสงขลา ก่อนที่จะพามันหลุดลอดไปจนถึงที่บ้านในเวลาเกือบเกือบเที่ยงคืนได้ ตั้งแต่ที่โดนทักในคราวนั้นไอ้สินไม่กล้าที่จะลบหลู่ศาลเพียงตาข้างทางอีกเลย ผมคุยกับมันในวันหนึ่งว่าเป็นไงมึงเชื่อแล้วใช่ไหม คืนนั้นที่ลุงแกทักว่าเรื่องแบบนี้นั้นมีจริง ดีนะที่เขานั้นไม่เอาเราถึงตาย เออกูเชื่อแล้วแต่ไม่ใช่เชื่อเพราะลุงแกทักนะ อ้าวยังจะหัวรั้นอีกเหรอ ไม่เชื่อเพราะลุงแกทักและมึงเชื่อเพราะอะไรกัน ตอนลุงแกทักกูยังกึ่งเชื่อกึ่งไม่เชื่อว่าแกอำเล่น แต่พอขับรถตามหลังมึงมา กูเห็นคนแก่ๆนั่งซ้อนท้ายรถมึง หันหน้ามาหากู เสยะยิ้มให้กูฟันดำปีเลย จนไปถึงถนนใหญ่แกก็ได้หายไป จ้ะจ้ะขนาดนี้กูต้องเชื่อแล้ว เกร็งแทบตายกูไม่ไปแล้วสตูล แน่นอนครับว่าตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ไม่กล้าที่จะขับรถไปสตูลอีกเลยบอกตรงๆว่ากลัวมากกลัวมองกระจกหลังแล้วก็ไปเจอหน้าใครสักคนที่นั่งซ้อนท้ายรถผม เลิกแล้วขับรถไปในที่เปลี่ยวตอนกลางคืน